ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวนี้มีสาระนะครับ พวกคุณเห็นอะไรจากด้านหลังของผมไหม มันคือรูปอะไรกันนะ มันคือรูปปะการังนั่นเอง เอ๊ะ มันแปลกๆหรือเปล่าวะ ปกติเนี่ยพวกท่านเคยเห็นปะการังเป็นสีสดใสไหมครับ ผมว่ามันเป็นสีสดใสนะ แต่ทำไมวันนี้ปะการังที่ออกรายการของผมกลับสีซีดแบบนี้ล่ะครับ อืม สงสัยกันไหม ว่าสีที่ซีดแบบนี้เกิดจากอะไร และทำไมมันถึงเป็น เกิดจากธรรมชาติ เกิดจากน้ำมือมนุษย์ หรืออะไรกันนะ นั่นเป็นหัวข้อที่เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ และผมไม่ได้จะพาทุกท่านไปหาคำตอบจากการเปิดหนังสืออ่าน หรือทำอะไรน่าเบื่อทำนองนั้นหรอกนะ ในรายการนี้เราจะพากันมาหาคำตอบผ่านการดู เอ็ม วี ที่ทางรายการจัดแสดงขึ้นมากันนะครับ เกริ่นมาซะเยอะละ ทุกคนคงเบื่อแล้วล่ะ เพราะงั้นไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับ ณ วันหนึ่ง เป็นวันปกติใต้ท้องทะเลที่กว้างใหญ่ ปะการังสองตัวอยู่ด้วยกันมานานจนเริ่มสร้างครอบครัว ทั้งสองได้ให้กำเนิดเกิดเป็นเด็กน้อยปะการังหมวยออกมา ปะการังหมวยวัยเริงร่าก็ออกมาเที่ยวเล่น จนได้พบกับแพลงก์ตอนตัวหนึ่ง แพลงก์ตอนตัวนั้นชื่อว่าแบม น้องหมวยดีใจมากจึงได้พากันโลดเล่นไปตามทะเลด้วยความสนุกสนาน ปะการังหมวยได้นั่งกินอาหารกับแพลงก์ตอนแบม หมวยได้แบ่งอาหารของเธอให้แพลงก์ตอนแบมลอง แต่เหมือนว่าเธอจะลืมไปว่าเธอกำลังกินเผ่าพันธุ์ของเพื่อนตัวเองอยู่ ควรจะเป็นวันที่สดใสตามปกติ แต่วันนี้กลับมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสองต้องพลัดพราก เพราะปะการังหมวยได้เติบโตและใช้ชีวิตเป็นก้อนใต้ทะเลเยี่ยงเยี่ยงอาณาจักรหมาป่าเดียวดาย วันหนึ่ง เธอได้มองไปตามวิวเดิมๆใต้ท้องทะเลก็พบเพื่อนของเธอ เธอดีใจจนเผลอเรียกแพลงก์ตอนตรงหน้าด้วยความเคยชิน ทว่าเพื่อนของเธอดูเปลี่ยนไป อดีตแพลงก์ตอนแบมค่อยๆลุกขึ้นมา แพลงก์ตอนแบมตอนนี้ดูมืดมนต่างจากเมื่อก่อน แต่หมวยมั่นใจว่าไม่ได้จำผิด นี่คือเพื่อนของเธอแน่ๆ แต่ทำไมล่ะ จากเมื่อก่อนที่แบมเคยสดใส บัดนี้กลายเป็นสิ่งโสมมสีดำ ปะการังหมวยผงะ ใบหน้าที่ดีใจในตอนแรกเริ่มกลายเป็นสีหน้าวิตก อดีตแพลงก์ตอนแบมยิ้มก่อนจะเดินเข้าหาปะการังหมวยด้วยความคิดถึงไม่ต่างกับตัวหมวยตอนแรก เพื่อนที่เธอรักตอนนี้กลับกลายเป็นถุงขยะที่จะฆ่าเธอแทน ถุงขยะกอดแน่น ร่างที่ใหญ่โตกับสีทึบบดบังแสงอาทิตย์เนตรจางที่ควรจะส่องถึง แบมไม่หยุดกอด แม้หมวยจะโน้มน้าวอย่างไร นานวัน นานวัน และก็นาน <coughs> และก็นานวัน ซูแซนเทลินก็กลิ้งออกมาจากปะการังหมวยในสภาพเจียนตาย ทุกอย่างย่ำแย่ ปะการังใกล้ตาย ไร้เรี่ยวแรงที่จะต่อต้าน เมื่อขยะแบมเห็น ก็กอดอีกครั้ง ก่อนจะลุกขึ้น สลัดตัวของปะการังหมวยออกไป ก่อนจะปลิวไปตามทะเลเพื่อตามหาเพื่อนคนใหม่ ปะการังหมวยก่อนจะสลายกลายเป็นตะกอน ปะการังน้อยหอบโรยริน ขณะมองขึ้นฟ้าพบกับดวงอาทิตย์ที่มีตาเป็นเอกลักษณ์ ปะการังน้อยหลังเห็นก็กลายสภาพกลายเป็นตะกอนทรายในที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง ได้คำตอบกันมาบ้างหรือเปล่านะ ดูจากทุกคนเนี่ย ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะได้คำตอบในใจกันมาหลายคนแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้อีกครั้งนะครับ ก็คือในปัจจุบันอุณหภูมิของโลกสูงขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่สูงขึ้นในชั้นบรรยากาศหรืออากาศเท่านั้น แต่ภาวะโลกร้อนก็ทำให้อุณหภูมิของน้ำทะเลสูงขึ้นด้วยครับ แม้อุณหภูมิที่สูงขึ้นเพียงหนึ่งองศา ก็สามารถทำให้สาหร่ายซูแซนโทรีน ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำคัญ รวมถึงสีสันของปะการังเหล่านี้ ต้องออกจากเนื้อเยื่อปะการังมาอยู่ในมวลน้ำ ส่งผลให้ปะการังเกิดการฟอกขาวและตายได้ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปะการังฟอกขาวนั่นเองครับ เก็บความรู้เสริม ถ้าอุณหภูมิน้ำกลับมาเป็นปกติ ปะการังที่ฟอกขาวก็สามารถกลับคืนสู่สภาพปกติได้เหมือนเดิม และทำให้สาหร่ายซูแซนโทรีนเหล่านั้น สามารถกลับเข้าสู่ตัวปะการังได้อีกครั้งครับ อย่างที่ได้เห็นว่าใน เอ็ม วี มีการกล่าวถึงถุงขยะด้วยครับ นั่นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่อาจทำให้ปะการังตายได้ครับ เพราะการทิ้งของเสียหรือขยะลงในทะเลอย่างมักง่าย ไม่เพียงแต่ทำให้ท้องทะเลไม่สวยงามและมีขยะลอยบนผิวน้ำ แต่ยังทำให้บริเวณแนวปะการังเน่าเสียจนเป็นเหตุให้สัตว์น้ำต่างๆไม่สามารถอยู่ได้และตายในที่สุดนั่นเองครับ และผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ ถ้าเรามีวาสนาต่อกัน เราคงได้พบกันใหม่ในเร็ววัน หวังว่าความรู้ที่ให้จะมีประโยชน์นะครับไซโยนาระ ซาราเฮโย บายครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ